สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังเจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์กซึ่งตรงกับวันที่ 23 มิถุนายน 2567 ความว่า แกรนด์ดุกอองรีแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์กลักเซมเบิร์กในโอกาสวันชาติของราชรัฐลักเซมเบิร์กหม่อมฉันมีความยินดีขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวลักเซมเบิร์กมีความผาสุกและความก้าวหน้ารุ่งเรือง นับแต่การสถาปนาความสัมพันธการทูตระหว่างประเทศไทยและลักเซมเบิร์กในปี 2502 ประเทศของเรากำลังก้าวสู่ช่วงเวลาที่น่ายินดีในการเฉลิมฉลองครบ 65 ปีแห่งการเจริญสัมพันธไมตรีต่อกันในปีนี้ หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจและเจตนารมณ์อันดีร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะยังคงมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์อันยาวนานและยกระดับความร่วมมืออันยังประโยชน์ร่วมกัน ทั้งในด้านเศรษฐกิจด้านการศึกษาและเทคโนโลยีต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 16:43 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นำข้าราชการและผู้แทนเกษตรกรจังหวัดอุตรดิตถ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุเรียนหลงลับแลทุเรียนหลินลับแลทุเรียนหมอนทองสับปะรดห้วยมุ่นและผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์ เวลา 17:32 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ในการพระราชทานเพลิงศพนายอาทรธนโชติ นายอาทรธนโชติเป็นบุตรนายเล็กกับนางน้อมธนโชติเกิดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2487 เริ่มถวายงานในหมวดเชิญเครื่องงานมหาดเล็กกองมหาดเล็กเมื่อปี 2520 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะซื่อตรงเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเหรียญราชรุจิเงินเหรียญจักรพรรดิมาลาเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นจตุรถาภรณ์ช้างเผือกและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทยชั้นจตุรถาภรณ์มงกุฎไทย นายอาทรธนโชติเป็นผู้รู้ในกิจการงานทั้งปวงหลังเกษียณอายุราชการในปี 2552 สำนักพระราชวังอนุมัติให้ปฏิบัติราชการต่อในตำแหน่งพนักงานสำนักพระราชวังพิเศษกลุ่มงานผู้มีประสบการณ์กองมหาดเล็ก ปฏิบัติหน้าที่สนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในพื้นที่ทั้งใกล้ไกล ภายหลังป่วยด้วยโรคมะเร็งและถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2567 สิริอายุ 80 ปี ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติ์จักรินีพีรยพัฒน์รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีระหว่างวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฟินแลนด์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆอาทิ ห้องสมุดเฮลซิงกิเซ็นทรัลไลบรารีโอดี อาสนวิหารอุสเปนสกีป้อมปราการซูโอเมลินาพิพิธภัณฑ์ซูโอเมลินาโบสถ์เตมเปลีอัลกิโอมหาวิทยาลัยอัลโตศูนย์การศึกษาผู้ใหญ่โอมเนียเมืองเอสโปมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ อุทยานแห่งชาตินุกซีโอและศูนย์ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติฮาวเตีย สำนักงานใหญ่บริษัทมารีเมโกสวนพฤกษศาสตร์โกซานีเอเมนและพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติของฟินแลนด์ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบล ณ เมืองลินดาวครั้งที่ 73 นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและกิจการของสถาบันต่างๆ อาทิ ศูนย์การเรียนรู้และท้องฟ้าจำลองซูเปอร์โนวาขององค์การแห่งยุโรป เพื่อการวิจัยทางดาราศาสตร์ในซีกโลกใต้ หอจดหมายเหตุแห่งรัฐไบเอิร์น คณะชีววิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งนครมิวนิก วิทยาเขตไวเอินสเตฟัน สถาบันดาราศาสตร์ฟิสิกส์ไลบนิซพอตดัม ห้องสมุดกรุงเบอร์ลิน พิพิธภัณฑ์การสื่อสารกรุงเบอร์ลิน ศูนย์วัฒนธรรมฮุมบอลต์ฟอรุม และสถาบันฟริชฮาร์เบอร์อินสติทูตออฟเดอะมาร์คพลังค์โซไซเอที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 920 เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 เวลา 23:45 น.และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 923 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 12:30 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุข สวัสดีค่ะ